ผักชี กระเทียมพริกไทย ของแม่ตาลใช้เป็น พริกไทยดำนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปเลย 1 2 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว 1 น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงนะคะ 2 ช้อนนะคะ นิดนึง ผงปรุงรสค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ตามที่ชอบเลยค่ะ ผงนัวนิดหน่อยนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้า แล้วแต่มักเด้อค่ะเด้อ จ้า ล้างครกจ้ะล้างครกจ้ะ เสียดายนะ ต่อไปจ้า ลงไปคลุกเลยค่ะ คอหมูย่างฉบับ สูตรแม่ตาล ลูกอีสานสะใภ้ใต้ Channel คลุกเลยจ้า ยำค่ะ ยำ สามารถที่ไหนค่ะมีแต่เรื่องการโอเคบอถามโอเคแล้วเราเติมอย่างไปค่ะ คลุกเข้ากันให้มันเข้ากันนะคะ สูตรไม่ใส่ตัวได้จ้ามาใส่มามันค่ะเนาะจิ้มเอาค่ะจิ้มเอาความชอบของชาติเราไม่เหมือนกัน นี่ค่ะหน้าตาคอหมูย่าง คอหมูย่างมาก่อน นี่ค่ะ หน้าตาของคอหมูย่างหมักสูตร แม่น้องมารีลูกอีสานสไปตา Channel จ้า ต่อไปนะคะ แรปจ้าพี่น้อง ความจริงแล้วหมักไว้ข้ามมื้อเลยก็ดีค่ะเราไม่ย่างแต่ว่า พ่อบ้านใจกล้าเพิ่นบอกมื้อคืนน่ะเพิ่นอยากกินค่ะ ก็เลยแบบว่า ไปซื้อยามมื้อเช้าเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้บอกไว้ก่อนล่วงหน้าเดี๋ยวหมัก เรียบร้อยเข้าตู้เย็นนะคะเข้าช่องธรรมดาบ่จำเป็นต้องเข้าช่องฟรีซเด้อค่ะ หมูธรรมดาก็อร่อยล่ะค่ะ
พ่อบ้านใจกล้าพูดถึงก็มาเลยค่ะ
พ่อบ้านใจบ้ามาแล้วใจกล้าไม่ใช่ใจบ้า นี่ แลบเสร็จก็เข้าตู้เย็นเลยนะคะ ย่างแล้วนะคะ ต้องย่างไฟอ่อนๆนะคะไฟแรงไม่ได้นะ เดี๋ยวหมูจะไหม้ค่ะ นี่นะคะคอหมูย่าง สูตร ลูกอีสานสะใภ้ใต้นะคะ สูตรแม่ตาลเองค่ะย่างแล้วนะคะการย่างต้องย่างไฟอ่อนๆนะคะเพราะว่าหมูมันจะไหม้เพราะมันติดมันนะคะ แล้ว คอย กับ หมูเรื่อยๆนะคะ นี่ น่ากินมาก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราทำน้ำจิ้มรสแซ่บกันเลยนะคะ นี่นะคะ หอม มาค่ะได้เวลาทำน้ำจิ้มแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำมะขามนะคะ ที่แม่ตาลเคี่ยวไว้นะคะ เป็นน้ำมะขามนะคะ มาค่ะ น้ำปลา พริกป่นนะคะ ข้าวคั่วค่ะ ใส่ไปเลยจ้า หอมจ้า มะนาวนิดนะคะ เสร็จแล้วจ้า น่ากินบ่จ้าน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรแม่ตาลจ้า นี่ค่ะ คอหมูย่างฉ่ำๆจ้า
โอ้ข่อยสิได้มาเลย
ฮะ
ข่อยสิ
โอ้ น่ากินมาก หั่นโดย พ่อบ้านใจกล้าจ้า จิ้มค่ะ นี่ยั่วๆจ้า
เผ็ดน่าดู
ยั่วๆจ้า
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องลูกอีสาน สะใภ้ใต้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย